สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุโขสุคนค่ะ
สวัสดีครับ
มาพอกันทิพย์แล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวของทิพย์นะคะ คลิปนี้ทิพย์กับว่ามีอย่างไรพี่น้องคะ คลิปนี้ทิพย์จะพาพี่น้องไปเยี่ยมคุณยายที่โรงพยาบาลนะคะ พี่น้องคะเมื่อนี้ได้อัน อ่าเขาเอิ้นว่าหยังหึ
อืม
<laughs>
ส่งมาแนวใดเนาะวันนี้เนาะ
ส่งมาแล้วนะจูนก่อนไปเฮ็ดเวียกมาพี่น้องไปเฮ็ดเวียกมาวันนี้ทิพย์อยู่บ้านพอดีเพิ่นมาพอดีก็เลยว่า จะไปเยี่ยมคุณยายนะคะ เพิ่นให้เขาเยี่ยมห้าโมงแลงถึงหนึ่งทุ่มพี่น้อง
ครับผม
อันนี้มีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะ พี่สาวของทิพย์นั่นเองก็คือพี่นัทนะคะ ที่เคยมาเยี่ยมทิพย์เนาะเพิ่นก็ได้บอกน้องทิพย์อ่าพี่อยากไปเยี่ยมคุณยายพี่ไปไม่ได้ แต่ว่าอ่าพี่รบกวนหน่อยนะคะ ให้ที่เป็นธุระให้หน่อยก็เลย ฝากซื้อนมนะคะ ซื้อนมแอนลีนแล้วก็นมตาหมีเป็นกระป๋องนะพี่น้องคะอย่างละหนึ่งโหลนะคะ
อืม
ให้ไปเยี่ยมคุณยายแทนให้แน่สันว่า
อ๋อ อันนี้บ่นี่ส่งมาว่าหั้นนี่
จ้าแน่เลยแหละ <laughs> เอาคือมีลูก
ครับผม
คือว่าพี่น้องจ๋าวันนี้เอามาเลี้ยงอีกแล้วนะคะแต่ละหลงปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งโอเค
อืม
เดี๋ยวทิพย์สิพาพี่น้องไปซื้อของก่อน พี่สาวเพิ่นแนะนำมาพร้อมบ่ได้แนะนำหรอกบังคับพร้อมว่าต้องเอาร้านน้องทิพย์เท่านั้นว่าซั่นว่าไปเดี๋ยวสิพาไปซื้อของน้องจ๋า
อืม ใส่ละนม
หืนี่นะคะ นี่แหละนมหนึ่งนี่จัดไว้สองโหลสองโหลก็คืออันนี้เป็นแพ็คอยู่แล้วเป็นแพ็คอยู่แล้วแพ็คละ
แพ็คละหกแพ็คละแปด
เอามาแมน ย่างละโหลมาเป็นสองโหลก็ร่วมกันละสองโหลแล้วเนาะอืออันนี้อันนี้ก็หนึ่งแพ็คอันนี้หนึ่งแพ็ควิวอันนี้ก็วางไว้ชั้น
หนึ่งแพ็ค
ค่ะแล้วก็แอนลีนค่ะแอนลีนเอาแบบงาดำกับอันนี้ผสมกันดีกว่าคุณยายจะได้แบบเลือกกินนะนะคะพี่นัทขอบคุณพี่นัทมากๆเอาย่างละมันโหลนึงอ่ะเอาย่างละหก
อย่างละหก
อันนี้อย่างละหกใช่ไหมคะเดี๋ยวค่อยมาเอาอีกไปเดี๋ยวไปวันเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์กับเฮียก่อนนะพี่น้องจ้าจ่ายตังค์กับเฮียก่อนนะคะ
เอาอะไรบ้างนะ
เอานมค่ะนม
นม
<laughs> นมแอนลีนค่ะนมแอนลีนแล้วก็
แอนลินกับหมี
ค่ะตาหมีนะคะ
แอนลินจักแพ็คนี่ลูก
อ่าแอนลีนอย่างละสามนะคะเพราะว่าที่เอาเป็นง่าดำแล้วก็อะไรนะมอมอสกัดเหรอ
อย่างละสาม เมาส์ครับ
เอาอย่างละสามแพ็คนะคะ
เมาส์สกัด
รวมทั้งหมดก็คืออย่างละหนึ่งโหลนะคะ
อย่างละโหล
จ้ะ
เอาสี่แปดสี่สิบแปด
เฮ้ยคือของแท้ว่ะ
ต้องแล้วเนาะ
เฮียไหม
อืม อันนี้จะบาทอีกนี่ถอกัน
อืม จ่ายตังค์ อันนี้เป็นระบบไหนเนี่ย ระบบบ้านเรา
ระบบเองครับ อันนี้ เท่าไหร่กับวิวร้อยสิบสอง
ร้อยยี่สิบห้าจ้ะ
ร้อยยี่สิบห้า
คือสิลดให้ดีแท้วะ จ่ายเงิน
ร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
ฮะ
ร้อยยี่สิบห้าบาททั้ง
ทั้งหมดเหรอคะ
บ่แพ็คเดียว <laughs> ทั้งเบิร์ดนี่สี่ร้อยสิบสามบาทครับพี่น้อง
อ๋อสี่ร้อยสิบสามบาทนะคะ อาจ่ายตังค์
จ่ายตังค์นะครับ
ค่ะ
โอเค
เอ้ย คือเซียนค่ะ
ทอนห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับ
ครับผม
มีเงินทอนบ่ล่ะ
หืมมีบ่นอกบัดนี้
หนึ่ง สองสามสี่ โอ้มีมีหาร้อยอยู่
อืม
โอ้ของเลยวะ
งั้นเดี๋ยวในลูกค้าท่าโดน
มีออมเมมเบอร์ไหมครับ
<laughs>
นี่แม่
โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมด
โอเคครับเดี๋ยวผมใส่ถุงให้เด้อแม่เด้อ
จ้า ก็สิแม่นตัวเนาะดูดนมทุกคืนอยู่เนาะก็สิเป็นลูกตัวเนาะพี่น้อง เงียบกิ๊บ
อืม ใส่
อันหนูลินคะหนูลินไม่ได้ไปด้วยไปกับมามีนะคะ เอาก็สิเบะห้ามเบะนะคะ เบะมันไม่สวยนะคะโอเคไหมคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยัง เอฟ ซี น้องหนูลินเยอะแยะเลยนะลูก ยิ้มหน่อยสิลูก มึงนอนทางกระตือนบ่ลูกบอกเออยิ้มเลย
ยิ้มหน่อย
เก่งจังเลย วันนี้เป็นตุ๊กตาให้มามีอีกแล้วเหรอลูกฮะตุ๊กตาให้มามีอีกแล้วค่ะ
ยิ้มหน่อยนะ
อ่าโอเคไปพี่น้องจ้าเดี๋ยวที่พาพี่น้องไป
ยิ้ม
เอายังเพิ่มบ่นี่
บอจ้ะพ่อละจ้ะ
พอแล้วเนาะ
จ้ะ
พ่อแล้วมันบ่ หมายถึงของบ่
เจ้าอะล่ะ เดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเยี่ยมคุณยายก่อนนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวหอดโรงพยาบาลเดี๋ยวว่ากันนะคะ พี่น้อง
โอเคครับท่อนกับท่อนเจ้าของนี่แหละ
อืม
ใส่กระเป๋า
เอาคือบ่ให้คือบ่ให้ลูกค้า
ลูกค้ากับเมียคอยเนาะ
อ๋อ <laughs> นึงคือว่าแม่อยู่สั่น
เมียละดูดนมอยู่
<laughs> คือบอกแบบหน้าตึงนะ โอเคโอเคจะพอกันจ้ะพี่น้องจ้ะ
โอเคครับพี่น้อง
ก่อนเราจะไปโรงพยาบาลเราก็ต้องเอาน้องหนูลินไปไว้บ้านน้องก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางพี่น้องคะ ตอนนี้ก็ อยู่ในบ้านอยู่นะคะ ทุกคนก็เตรียมความเรียบร้อยเอาของขึ้นนะคะ นี่ <laughs> เบิ่งแก้มน้อง คือแดงๆว่าต้องกันตกใจได้พี่น้องคะหอมน้อง รีบถือแก้มร้าน ก็เลยส่งแดงแน่จักหน่อย ไปจวดๆไปส่งน้องหนูเรียนก่อนนะคะ เหมือนเพิ่นดีใจได้เพิ่นขึ้นรถ บรรยากาศฝนตกก็เศร้าแล้วพี่น้องจ้าแต่ว่าครึมๆนะจ๊ะ อันนี้มาแวะส่งหลานก่อนนะคะ แวะบ้านน้องหนูลินก่อนพี่น้องนี่จ้ะ บ้านน้องหนูลิน น้องหนูลินมีพี่น้องสองคน มีพี่ชายชื่อพี่ออโต้แล้วก็น้องหนูลินนะคะ โอเคเดี๋ยวส่งหลานก่อนพี่น้องจ้า
ร้านผู้ใด
แล้วค่ะ
อ่าโอ้ยลอยสุดอีนี่แต่แล้ว
มาส่งแล้วค่ะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นน้องของแม่ทิพย์พี่น้องอันนี้น้องของแม่ทิพย์นี่แหละก็เลยเป็นญาติญาติกันนี่ไงพี่ออโต้นี่พี่ออโต้ใส่ว่าสวัสดีครับดูลูก
ครับ
ออโต้นี่คือเป็นพี่ชายพี่ชายของน้องหนูลินนะคะ
โอ้ ย เอ้ย
โอเค อ่ะ เบอร์เบอร์บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราว่ายิ้มเนาะโอ้
บางซ่อมก็สีบางสำบาย
ย อืม
เพราะว่าฟ้ามือที่ต้องหอนหอน
อืม
แล้วเพิ่นจาม แล้วเพิ่นต้องบ่ซืนปกติมันสิซืนใช่ไหมคะเดี๋ยวที่มารับหนูอีก โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ เพิ่นที่ว่าบ่สำบายคักๆแบบนี้
อืม
ผม นะจ้ะ
ไปหายาบ่
ไปหายายก่อนไปซื้อของนำ
เอามืออื่นไปละ
จ้ะจ้ะโอเคไปพี่น้องจ้ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฮอดโรงพยาบาลแล้วจ้ะพี่น้องคะตอนนี้ก็หาที่จอดรถได้แล้วนะคะจอดข้างทางพี่น้องเขาเจ้าพาจอดอยู่ก็สิบ่ถึงจับดอกเนาะ เพราะว่ารถคนมาเยี่ยมหลายพี่น้องอืมเต็มอยู่มันไม่หม่องจอดรถจ้ะ ฟังน้องผุดมันมีหม่องจอดเมื่อกี้ขี่รถผ่านมา เจอรถแม่น้องดอมอยู่นะคะก็โทรหาแม่แล้วนะคะแม่ก็อยู่กับแม่น้องดอมนะคะกำลังป้อนข้าวคุณยายอยู่ เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไป ข้างบนนะคะพี่น้องพาพี่น้องขึ้นไปปะ อากาศหนาวหนาว อากาศเย็นมากๆเลย ฟ้าครึมๆหมดแล้วพี่น้อง ขึ้นลิฟต์ชั้นสี่นะคะ ชั้นสี่ค่ะ
ประตูลิฟต์กำลังปิด
โอเค
ปิดทำไม
โอเคถึงแล้วชั้นสี่
ขณะนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วนะคะ
โอ้น่ากิน
ว่ากินแนวกินพี่น้องว่ามันหิวดิ ได้ยัง ขออนุญาตไปหาคุณยายก่อนนะคะบ่รู้ว่าอยู่เตียงไหนพี่น้องคะ ถึงแล้วนะคะคุณยาย อันนี้คุณแม่เฝ้าอยู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอาสวัสดีจ้าค่ะคุณแม่
มีแนวไม่ให้กิน
เอาไปทั้งคุณที่ล่ะเดี๋ยวว่าเห็น เป็นยังไงอาการ อันนี้ อันนี้อันอันมีลูกเต้าลูกลูกเต้า เอานมมาฝากมาเยี่ยมคุณยาย
จ้า จ้าขอบคุณมากมาก
ได้รับแล้วนะคะ ได้รับแล้วนะคะขอบคุณค่ะพี่นัท
กินให้หมด กินให้หมดอย่าติ
อันนั้นด้วย
ขอบคุณมาก
อืมกินให้หมดเด้อกินเยอะๆพี่นัทบอกหายเร็วๆ
กินให้หมด กินโอมนั่งอ้ายไปแล้วไปแล้วไปไหล บางเรื่องหันไม่ได้หมดมามาหากูติว่ะ
<laughs>
จมไป
จมอยากเมื่อบานบ่ยาย
เมื่อบาทละ
เจ็บอยู่บ่เจ็บมองใด
ยังเมื่อน้องหลายเมื่อแม่เนี่ย
นอนหลายมื้อหลายเว้นแล้ว
นอนไม่มุยตา
ย่างพันย่างพันได้ได้
อืม นี่หมนอนบ่อิ่มหูอิ่มตา
ยังไงอยู่
ย่างไหนอยู่สันจางก็ว่าเสื้อแต่แต่จับข้างเดียวก็ห้องว่าสั่น ว่ามันสาวซ้ำหน่อยเว้ย
อืม <laughs> เจ็บมองใดเราเป็นทางใด อืม
แพงคิง
อู้เมื่อจ้ะ
อยู่ทางพู้นบ่
อุ้มเมืองอยู่
อุ้มเมือ หมอสิให้เมืออยู่ซะบ่ หมอสิให้เมืออยู่บ่
จักแล้วพระสงฆ์แจก มาเมื่อกูคนนี้
อืม <laughs> ฝันอย่างแข็งแรง
ปานจะว่างยางได้
อืม
จมหลายมื้อนี่
จ่มอยากเมือแล้วพี่น้องจักมื้อแล้วนี่
จมแต่จมไปได้
ห้ามื้อล่ะ หมอว่าจั่งใดล่ะเป็นตาได้ออกอยู่บ่
คิดฮอดผัว
หึ
มันฮอดแล้วเนาะผัวไผผัวมันว่าซั่นบัดนี้เถียงเฮาคักโลดเถียงเอา
คิดฮอดตาอยู่บ้าน อืม กินข้าวแล้วบ่กินกับหยัง
กินแล้วกินน้อยๆแล้ว บ่กินบ่กินซาแล้วแล้ว
อืม
มันสูบ่เซากูหักใส่เดี๋ยวนี้เลย
มันแขว ม่านแขวเด้อ
แม่นปวดเหี่ยว กำลังท้องเมียประมาณบักแขวว่าซั้น อืม เจ็บปวดหม้องใด เจ็บปวดหม้องใดเว้าให้พี่น้องฟังแหน่ พี่น้องอวยพรมาขอให้หายเร็วเร็วว่าซั้น หน้าคือดำคร่ำเครียดแท้ หน้าผากคือเป็นดำดำ
ความสิแกล้งเอาบ่ดำสิไปอยู่ไส ท้องหนาวๆหั่นน่ะไปนอนตากแดดนำผัวอยู่
นอนตากแดด ตอนหนาวเลยดำ
เข้าร่มจักเทื่อ
ต้องไปปรึกษาหมอเด้อนี่
<laughs>
เอาครีมมาทา
คือคือบ่ล่ะ
พอแล้วก็มี
มาเยี่ยมคุณยายนะคะ
เฮ็ดอยู่บ่ พอมึงเอามาคันพอมึงมากูสิเมือนำพ่อมึงโลดซะว่าซั่น เว้าไปทั่วทีปนี่เนาะซั่นดอก ส่วนบ่ค่อยสิมานี่ฉันว่าปิดดังหมดซุคนบ่ปิดหมดซุคนบ่ก็สิเข้ามาได้
อืม เข้ามาบ่ค่อยได้
ก็สิเข้ามายามเจ้าได้
อื
ยากส่ำใด
มเนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ยย้อนนี้
เอาอย่างนี้
ย้อนหนีจั่งใดคันบ่ค่อยหนีสุสิไปไสอีกมาอยู่นำกู
ไป เอาไปใช้คนกูแกก็ไปไปใช้
เอากูไปซะก่อน <laughs>
เอาขี้ท่าล้านอยู่อืม
บอกให้มาเมื่อบ้าน
เออแล้วคันถ้าสุสิไปไสสุไปโลดว่าแต่กูเอาเมือบ้านก่อนเอากูเมือบ้านบ่มีดอกของรองของแรง
อืม
เรื่องคำลำ
อย่างคนรอน อันอันพี่น้อง เอฟ ซี อวยพรมาให้ว่าหายเร็วๆเด้อคุณยายว่าซั่นว่านี่คุณพี่น้องอยู่ในกล่องนี่บอกให้คุณยายหายเร็วๆเมื่อบ้านไวๆ ได้ยินอยู่แม่นบ่ อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> เพิ่นก็เลยฝากนมมาให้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 กินเด้อ
ซื้อมาให้
เพิ่นซื้อมาให้เดะนั่น
เพิ่นซื้อมาให้เดะนี่
ซื้อมาให้เจ้าเบิดเลยน่ะ
อืม
เจ้ากินมื้อนั้นขาต่อกันพอดี
อืมขอบคุณพี่นัทให้พี่นัทสุขภาพแข็งแรงขึ้นเนาะยายเนาะ
จ้า
จ้าสันพี่นัท
จ้า จ้า บาดกับหลานสาวจ้าดีเนาะบาดกับหมู่ข่อยก็เลยแงกใส่หมู่ข่อย
พี่จ๋าน่าฮักแท้
มึงจ้างฟ้าสิเป็นนังที่เนาะ
<chuckles>
อื้ยอย่าย่างดูนี่ล่ะที่ว่าบ่อยากให้ย่างย้านมันล้ม อุตส่าห์ว่าอั่นบ่มีโรคมีภัยเนาะ ยังได้มาล้มอยู่
พี่น้องจีน่าเขานี่คือกันเขามาหวัดดีจ้าเยอะน้องจีน่า
อืม
ชื่นดีจ่มมีแต่อยากเมือพี่น้อง หลายมื้อหลายคืนแล้วว่าซั้น
เจ็บแขน
อยากเมือว่าซั้น อยากคิดฮอดผัว <chuckles>
เข็มเลยนี่ยาย
เป็นเข็มอันนั้น
เหยียดออก
เข็มอันพลาสติก
เจ็บบ่
ขึ้นชื่อว่าเข็มก็สิเจ็บเบิดอยู่หั้นล่ะ <chuckles>
เช้าแลงก็เอื้อยกับแม่มา
อืม
ยากปานใดก็ได้มาส่งแม่ป้อนข้าวอาบน้ำให้ยายพี่น้อง แม่น้องดอม
อืม
ตายอยากนอน
อือ
มื้ออื่นให้เขามาส่งแม่บ่สิบเอ็ดโมง
อยากนอนก็นอนพักนี่ให้ยายเพิ่นไปย่างเล่น เออ
ก็ยังบอกเที่ยงอยากเมื่อก็เลยว่าเจ้าย่าง อันข้อยอยากเมื่อ
อดเอา
หมอถามก็บอกว่าอย่าบ่เจ็บ
อืม ถ้าอยากเมือก็อดเอาหมอถามก็บอกว่าบ่เจ็บ
โอ้ยโอ้ยแม่เอ้ย
อืม
โอ้ยโอ้ย
บ่เคยนอนแข้ง
โอ้
บ่เคยนอนแข้งจักเทื่อ
ยบ่ตายจังงามตัวนี้
อืม
อืม อืมดีไปแล้วเนี่ย
มีแอวข้างไหน ข้างไหนแหละ
เช็ดตัวให้ยายก่อนครับบัดนี้ เว้าค่อยแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
คัน
แดงแดงนั่นเป็นตอน
มันอันนั้น
เพิ่นคันหลัง
เอาแป้งเอาแป้งใส่ เช็ดแล้วเอาแป้งใส่จั่งบ่คัน บ่เอาแป้งเย็นมาใส่บ่
อืม
เอาแนวมาตัดเล็บให้เลา เล็บเลายาวเลย
เอื้อยเพิ่นนี่ล่ะ เอื้อยอีนางทิพย์นี่ล่ะพี่น้อง ผู้ปรนนิบัติ ผู้อยู่เรือนนำ
ผู้ดูแลเลยเนี่ยพี่น้อง
ผู้ดูแลครับ โอ้ สิบ่ได้ทอดพอดีบ่น้อ
ซุปแป้งทอด
เบิ่ง เอ่อ มันขึ้น ขึ้นตัวใดอยู่บ่ เอาใส่เบิ่งดู ใส่ปานนี้
นอนหงายได้บ่นี่นอนหงายได้บ่
นัก
พลิกบ่ พลิกบ่พลิกนอนหงายบ่
หงายเต็ดโตทางหน้าอีก
อันนี้จับไปอยู่บ่บ่ได้เอาอยู่ตรงนี้ให้
จับไว้ก็กินครับ
อยู่เนาะ
อุ้ยนี่ค่ะบีบฮอดสิวให้
เอ้า มีสิวพร้อมบ่ เป็นสาว
เพิ่นแฮ่งเพิ่นแฮ่งอั่นคันแข้วอยู่อิหยังมีสิวหรือว่าอิหยังเพิ่นเป็นตุ่มแหน่นี่เพิ่นสิอันนี้โลด
อืม บีบสิวให้ยายพร้อมพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวอันนั้น
อืม
อิหยังก็เนื้อมันสิอันนั้น
ต้องเหยียบดีตัวจัง
อืม
ผู้เฒ่าอยู่หั่นเออขนม
เอ้ย สุดท้ายเก้าสุดท้ายสิบสุดท้าย ให้กูเห็นหน้าพ่อมึงสักคนเถอะ
จม กำลังจมพี่น้อง
กูเห็นหน้าพ่อมึงคนคักๆ
เก้าสิตายสิ
ให้ให้เห็นหน้าผัวก่อนแหน่เถาะสิให้กูตายว่าซั่น
เก้าสิตายสิบสิตายกูเห็นหน้าพ่อมึงก็
อืม อืม แล้วก็เซาแล้ว
แสดงว่าอยากเมือบ้านค่ะ
คิดฮอดผัว
เย็บหม้องนี้หม้องนี้พี่น้องมันแตกเดี๋ยวเราลงแล้วเอาหม้องนี้ลง
อืม อืม คือตบแรง
แม่ <laughs> เราคันแขว
จุ๋มนะกูอยากเอาสุมไฟ
อยากเอาสุมไฟว่าซั่น <laughs> ได้ยินบ่แม่อยากเอาสุมไฟว่าซั่น อืม
คือสมบูรณ์
อืม
อืม
อีพ่อมาอีพ่อมามื้อนั้นเป็นไงล่ะ
โอ้ยปานสาวส่ำน้อยเอามือเอาไว้
บ่
<chuckles>
มาจั่งใด พี่น้องได้สามหัวกัน
อืม
มาจั่งใดสัตว์มื้อเช้าคือบ่มา
อืมอืมอืม
เจ้าคือบ่มาแต่มื้อเช้านี้ซั่นน่ะ
เออเจ้าคือบ่มาแต่มื้อเช้านี้
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ซั่น
อืม
เงินยามแล้วมามา
อันนี้ มันเลาะบ้านไปยังบ่ซั่นมื้อใดก็ได้
อืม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 
อืม
บ่แม่นเลาะบ้านไปยังบ่ซั่นวะ บ่เลาะดอกบ่เมาดอกมื้อนี้ซั่นดอกมื้อวานก็บ่เมาซั่นดอก
มาสิ
ห้อยแขน ซ้ำ
บ้านสิไปไส
อืม
แขนซ้ำ
ก็ไป
หมอเพิ่นเจาะหาเส้น
แขนดำหมด หาเส้นพี่น้องจ๋าหาเส้นบ่พ้อพู้นช้ำเต็มอยู่ แล้วก็โตน
เดือดเดือดอยู่แต่นะเดินมาในเมือง
ตอนนี้มีแต่จิตใจเพิ่นน่ะอยากเมือ <chuckles>
อยากเมือ
อาการก็ดีขึ้นอยู่ครับพี่น้อง
แต่ปกติบ่ล้มเพิ่นก็แฮ่งขี้ย่อยอยู่แล้ว
แม่น
<laughs> เพิ่นก็ร้องโอดโอยอยู่แล้วเพิ่นคิดฮอดผัวเพิ่นพี่น้อง ตายตาย
ตอนนี้ หลักหลักจิตใจอยากเมือบ้าน
เซาเร็วเร็วจั่งสิได้เมือเด้อ
เวลาลูกเรียนนะ ฮะ
เซาเร็วเร็วจั่งสิได้เมือ
ฮะ
เซาเร็วเร็วมันจั่งสิได้เมือ
บ่
จ้า
อืม
เออ
อืมดูน้ำแม่หลายแด่
จุดปุด หือ
ง่ายๆนะ
หือ
ง่ายๆเด้
อือให้ได้เมือง่ายง่ายแหน่
อยากเมือหลาย
โอ้ย
ตายแล้วกูไกลๆมื้อแลงนี่ผู้ใดน้อ พวกไปหมดว่าซั้นเนาะ
บ่พวกไปหมด
อยากเมือบ้าน
เอ้อ
อยากคือเด็กน้อย
อา จั่งซั้นล่ะ
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ทิพย์ก็ พาเดี๋ยวเห็นคุณยายอยู่บ่
อืม
เห็นอยู่บ่
พามาเบิ่งคุณยาย มาเยี่ยมคุณยายครับ
มาพามาเยี่ยมคุณยายจ้ะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณทุกคำอวยพรที่อวยพรให้คุณยายหายเร็วๆเด้อจ้ะพี่น้องคะแล้วก็ขอบคุณพี่นัทด้วยนะคะ ที่ส่งมอบ อ่านมมาให้เยี่ยมคุณยายนะคะขอบคุณมิตรภาพที่ดี
ขอบคุณมากเลย
แล้วก็ขอบคุณที่เพิ่นคิดเป็นห่วง
อ้า ว
แล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันพี่น้องคะให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับไปหลายเท่าพันเท่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ ให้แม่พี่นัทเอ้ยให้แม่พี่นัทสุขภาพแข็งแรงคือกันนะคะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ